ลองนึกภาพตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหญิงชราวัย 72 ปีคนหนึ่งที่แบบใช้ชีวิตลำบากมาทั้งชีวิตเลย แล้วจู่ๆก็มีเงิน 30 ล้านบาทหล่นทับ แต่แทนที่เงินก้อนนั้นจะนำความสุขมาให้ มันกลับกลายเป็นเหมือน แว่นขยายที่ส่องให้เห็นรอยร้าวในครอบครัวที่มันซ่อนอยู่มานาน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เราจะขอเรียกท่านว่าแม่พร ผ่านบันทึกคำบอกเล่าของท่านเอง แต่เป้าหมายของเราวันนี้คือไม่ใช่แค่การฟังเรื่องดราม่านะครับ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจกลไกทางจิตใจที่มันซับซ้อนมาก ระหว่างความจน การเสียสละ เงินตรา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ครับ
ใช่ค่ะ บันทึกของคุณแม่พรนี่น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันชี้ให้เห็นปรากฏการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็น sudden wealth syndrome หรือภาวะรวยฉับพลัน ในบริบทของครอบครัวไทย ที่ความสัมพันธ์มันพังลงไม่ใช่เพราะตัวเงินนะคะ แต่เพราะเงินมันไปขยายปัญหาเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันชัดขึ้นมา เหมือนที่คุณแม่พรท่านอ้างคำโบราณไว้นะคะว่า ต้องผ่านพ้นไปก่อนถึงจะรู้ว่าใครจริงใจ ต้องอยู่ในที่มืดมิดถึงจะรู้ว่าใจคนใสหรือขุ่น เรื่องราวของท่านนี่คือบทพิสูจน์คำพูดนี้ที่มันเจ็บปวดแต่ก็จริงที่สุดเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ นั้นเพื่อที่จะเข้าใจว่ารอยร้าวที่ว่าเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหน เราคงต้องย้อนกลับไปดูชีวิตของคุณแม่พรก่อน ก่อนที่เงิน 30 ล้านจะเข้ามา ชีวิตของท่านในช่วงที่ต้องเลี้ยงลูก 5 คนคนเดียว มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนครับ
ข้นแค้นอย่างที่สุดเลยค่ะ คือสามีท่านเสียชีวิตตั้งแต่ท่านอายุยังไม่ถึง 35 เลย แล้วก็ทิ้งหนี้สินไว้ก้อนหนึ่งกับลูกเล็กๆ อีก 5 ชีวิต ท่านเล่าว่าบางมื้อมีแค่ข้าวต้มใสๆให้ลูกๆประทังชีวิตกัน แต่ที่มันเลวร้ายกว่าความจนทางวัตถุ คือความจนทางกำลังใจค่ะ เพราะว่าลูกคนที่ 3 ของท่านมาเสียชีวิตด้วยโรคท้องร่วงตอนอายุแค่ 3 ขวบ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับ การสูญเสียลูกนี่มันก็เป็นเรื่องที่สาหัสที่สุดสำหรับคนเป็นแม่อยู่แล้ว แต่มันมีผลกระทบอะไรตามมาอีกหรอครับ
มีค่ะ แล้วเป็นผลกระทบที่โหดร้ายมาก ในสังคมชนบทสมัยนั้นนะคะ โศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนแบบนี้มันทำให้ท่านถูกชาวบ้านตราหน้าว่าเป็นแม่ดวงกาลกินี ถูกมองเป็นตัวอัปมงคลไปเลย
โห
ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความยากจนแล้ว แต่มันคือการถูกกีดกันออกจากสังคม ถูกลดทอนคุณค่าเป็นมนุษย์ สิ่งนี้มันสร้างบาดแผลลึกในใจท่านมาก แล้วก็อาจจะเป็นตัวหล่อหลอมให้ท่านโหยหาการยอมรับจากคนใกล้ชิดที่สุด ซึ่งก็คือลูกๆของท่านเองมาตลอด
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอถูกสังคมภายนอกปฏิเสธ ความหวังทั้งหมดก็เลยถูกฝากไว้ที่ครอบครัว แล้วท่านหาเลี้ยงลูกๆ ที่เหลืออีก 4 คนมาได้ยังไงครับ ในเมื่อถูกสังคมรังเกียจขนาดนั้น
ท่านก็ต้องทำงานที่คนอื่นไม่อยากทำอะค่ะ งานที่อยู่ล่างสุดของสังคมเลย ท่านเล่าถึงคืนที่หนาวเหน็บที่ต้องไปรับจ้างขุดหลุมศพในป่าช้า
ขุดหลุมศพเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขุดจนมือแข็งไปหมด พอเช้าก็ไปล้างคอกเป็ด ที่กลิ่นมันเหม็นคลักคลุ้งจนติดตัวไปทั้งวัน คนก็ยิ่งรังเกียจเข้าไปใหญ่ บางวันไม่มีอะไรจะกินจริง ๆนะคะ ก็ต้องไปเก็บผักเน่าๆที่เขาจะทิ้งจากตลาดมาต้มให้ลูกกิน หรือแม้กระทั่งลงไปงมผักตบในท่อน้ำทิ้งสกปรกเพื่อเอาไปขาย แล้วตอนกลางคืนที่คนอื่นหลับ ท่านก็ออกไปคุ้ยขยะหาของเก่าไปขายเพิ่มอีก
การเสียสละระดับนี้ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าหนี้บุญคุณทางใจที่ใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งลูกๆอาจจะไม่เคยรับรู้ขนาดของมันเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาระทางอารมณ์ที่มองไม่เห็น ท่านเล่าว่าใส่เสื้อกันหนาวตัวเดิมมาเป็น10 ปี ขาดตรงไหนก็ปะเอา อดทนทุกอย่าง เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ส่งลูกเรียนหนังสือ โดยมีความหวังเดียวเลยคือคำสัญญาของลูกๆตอนเด็กๆ ที่บอกว่าโตขึ้นจะเลี้ยงแม่ จะสร้างบ้านสวยๆให้แม่อยู่สบาย คือคำพูดพวกนั้นมันกลายเป็นสิ่งเดียวเลยที่ค้ำจุนชีวิตท่านเอาไว้
และนั่นก็นำเรามาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อสวรรค์ดูเหมือนจะเข้าข้างท่านบ้าง วันที่ถูกลอตเตอรี่ 30 ล้านบาท แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ แทนที่ท่านจะรีบเอาเงินไปให้ลูกเพื่อทำความฝันให้เป็นจริง ท่านกลับตัดสินใจลองใจพวกเขา อะไร อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ท่านต้องทำแบบนั้นครับ
สิ่งที่น่าเศร้าคือมันไม่ใช่ฟางเส้นสุดท้ายหรอกค่ะ แต่มันคือการสะสมความเจ็บปวดเล็กๆ น้อยๆ มานานหลายปี พอลูกๆโตขึ้น มีการมีงานมีครอบครัว พวกเขาก็สร้างกำแพงขึ้นมาทีละน้อย สายตาที่เคยรักใคร่มันก็กลายเป็นเย็นชา คำพูดก็ห้วนกระด้าง พยายามตีตัวออกห่างเพราะอับอายในความจน ความเป็นอยู่ของแม่ มีสองเหตุการณ์ที่ท่านเล่าว่ามันฝังใจมาก ครั้งแรกคือไปบ้านลูกชายคนโต ก้อง แล้วแอบได้ยินเขาพูดกับภรรยาว่า อย่าเปิดประตูให้เลย คงมาขอเงินอีกแล้ว อีกครั้งคือเห็นลูกสาวคนรอง หวาน บอกกับสามีตัวเองว่า คนนั้นไม่ใช่แม่ฉัน เขาเป็นแค่ขอทาน
โอ้โห นี่มันคือการถูกปฏิเสธตัวตนจากคนที่เรารักที่สุดนี่เอง
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นพอวันที่ถูกรางวัล ท่านบอกว่ามือสั่น ไม่ใช่เพราะดีใจนะคะ แต่สั่นเพราะกลัว กลัวว่าถ้าเอาเงินไปให้ตอนนี้ ลูกจะรักเงินไม่ใช่รักแม่ มันก็เลยกลายเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้าย ที่ท่านต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ความรักที่ลูกเคยมีให้ มันยังเหลืออยู่จริงหรือเปล่า
ผมพยายามนึกภาพตามเลยนะครับ การตัดสินใจที่จะลองใจลูกคนแรก มันต้องใช้ความกล้าหาญและความเจ็บปวดขนาดไหน แล้วภาพที่ท่านไปเจอที่บ้านของก้องลูกชายคนโตมันเป็นยังไงครับ
มันคือภาพของความแตกต่างแบบสุดขั้วเลยค่ะ คุณแม่พรในชุดเก่าๆ ไปยืนอยู่หน้าบ้านสามชั้นของลูกชาย
พอลูกสะใภ้เห็นก็พูดจาดูถูกทันทีเลยว่า สภาพอย่างกับผ้าขี้ริ้วเช็ดคอกหมู แต่ที่ทำร้ายจิตใจยิ่งกว่า คือปฏิกิริยาของลูกชายแท้ๆ เขาบอกให้แม่ยืนห่างๆ เพราะกลิ่นตัวเหม็นจนเขาจะอ้วก แต่จุดที่แตกสลายที่สุดเลยนะคะ คือตอนที่ลูกสะใภ้โยนข้าวที่เหลือของหมา ซึ่งมันขึ้นราแล้วลงบนพื้น แล้วบอกให้กินซะ แล้วก็ไสหัวไป
เดี๋ยวครับ รายละเอียดเรื่องข้าวหมานี่มันไม่ใช่แค่การไม่ดูแล แต่มันคือการจงใจทำลายศักดิ์ศรีกันเลย ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น
นี่เป็นประเด็นทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากค่ะ การกระทำที่ดูโหดร้ายเกินจริงแบบนี้ บางครั้งมันเป็นนกลไกป้องกันตัวเองของคนทำ คือการลดทอนคุณค่าของอีกฝ่ายให้ต่ำกว่ามนุษย์ เพื่อที่ตัวเองจะได้รู้สึกผิดน้อยลงในการทอดทิ้ง เหมือนเป็นการบอกตัวเองว่า ก็ดูสิสภาพแบบนี้ไม่สมควรถูกเรียกว่าแม่อยู่แล้ว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับประโยคสุดท้ายที่ลูกชายพูดกับท่าน ก่อนจะปิดประตูใส่หน้า เขาพูดว่า อย่าไปบอกใครว่าเป็นแม่ผม ผมไม่เคยมีแม่ที่ตัวเหม็นแบบนี้ คือเขาพยายามลบตัวตนของแม่ เพื่อสร้างความจริงชุดใหม่ที่เขาสบายใจกว่า
เป็นการวิเคราะห์ที่ น่าขนลุกแต่ก็เข้าใจได้ครับ หลังจากเจอเหตุการณ์ที่บ้านคนแรก ซึ่งมันเลวร้ายจนเกินบรรยายแล้วทำไมท่านถึงยังมีแรงเดินต่อไปบ้านลูกคนอื่นๆอีกครับ
ตอนนั้นท่านบอกว่าเหมือนคนจมน้ำที่พยายามคว้าหาฟางเส้นสุดท้าย ยังมีความหวังลมๆแล้งๆอะค่ะ ว่าอาจจะมีใครสักคนที่ไม่เป็นเหมือนพี่คนโต แต่สิ่งที่ท่านเจอกลับโหดร้ายขึ้นเป็นลำดับเลยค่ะ ที่บ้านลูกคนที่สองหวาน เธอผลักแม่จนล้มกระแทกพื้นเลือดออกเลยนะคะ แล้วก็ปฏิเสธต่อหน้าสามีว่าแม่เป็นขอทานจริง ๆ พร้อมกับขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ
มันเหมือนการ ยืนยันคำโกหกที่เธอเคยสร้างไว้ ให้กลายเป็นความจริง
ถูกต้องค่ะ จากนั้นก็ไปบ้านลูกคนที่สี่ตริน เขาและภรรยาก็เหยียดหยามไม่ต่างกัน ไล่ให้ไปนอนในคอกเป็ดเก่าๆ เพราะนั่นคือที่ที่เหมาะสมกับคนอย่างแม่ แล้วก็ผลักท่านจนล้มอีกครั้ง พร้อมกับประกาศตัดแม่ตัดลูก แต่ที่หนักที่สุดคือลูกคนเล็กๆ ซึ่งเป็นคนที่ท่านเคยคิดว่ารักท่านที่สุด
ขอเบรกตรงนี้ก่อนครับ คือมันน่าแปลกใจและน่ากลัวไปพร้อมกันที่ ลูกทั้ง 4 คนมีปฏิกิริยาในทิศทางเดียวกันหมดเลย แถมยังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันมีคำอธิบายไหมครับ ว่าทำไมพฤติกรรมแบบนี้มันถึง แพร่กระจายในครอบครัวได้
มีคำอธิบายที่เป็นไปได้ค่ะในทางจิตวิทยา มันอาจจะคล้ายกับปรากฏการณ์ การกระจายความรับผิดชอบหรือ groupthink ในครอบครัว พอพี่คนโตแสดงท่าทีปฏิเสธ มันเหมือนเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมา น้องๆที่อาจจะลังเล ก็จะรู้สึกว่าการทำแบบเดียวกันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในกลุ่มพี่น้อง
นอกจากนี้บทบาทของลูกเขยลูกสะใภ้ก็สำคัญมาก พวกเขาอาจจะเข้ามาเพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์ของครอบครัวใหม่ของตัวเอง โดยการตัดขาดจากครอบครัวเก่า ที่พวกเขามองว่าน่าอับอาย มันก็เลยกลายเป็นการกระทำร่วมที่ไม่มีใคร รู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
กลายเป็นว่า ความอกตัญญูเป็นโรคติดต่อได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นที่บ้านของเล็ก ลูกคนสุดท้องครับ
เล็ก แสดงความรังเกียจออกมาอย่างรุนแรงที่สุดค่ะ เขาตะคอกใส่หน้าแม่ว่าไปตายซะ กล่าวหาว่าแม่ติดการพนัน แล้วก็ผลักอย่างแรงจนแม่พล้ล้มลงกลางทางเดินของหอพัก ต่อหน้าสายตาเพื่อนบ้านหลายคนเลย แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าอย่างเลือดเย็น
และนั่นก็นำไปสู่จุดที่ตกต่ำที่สุดของเรื่องราว คืนที่ท่านถูกไล่ออกมาท่ามกลางสายฝน โดยไม่มีที่ไป
ใช่ค่ะ คืนนั้นฝนตกหนักมาก ท่านต้องนั่งตากฝนทั้งคืน จนไข้ขึ้นสูง ท่านเล่าว่ารู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่าอย่างที่สุด เดินอย่างไร้จุดหมายไปจนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยา และความคิดที่จะจบชีวิตตัวเองก็ผุดขึ้นมา ในหัวมันมีแต่เสียงสะท้อนว่า ท่านคงเป็นดวงกาลกินีจริง ๆ อย่างที่ใครๆว่า การตายคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
แล้วอะไรอะไรคือจุดที่ดึงท่านกลับมาจากขอบเหนั้นได้ครับ
ในวินาทีที่สิ้นหวังที่สุด ท่านหยิบรูปถ่ายเก่าๆของลูกชายคนที่3ที่เสียไปแล้วออกมาดู แล้วก็นึกถึงคำพูดของเขาตอนเด็กๆที่บอกว่าไม่อยากเห็นแม่เสียใจ ทันใดนั้น ความคิดมันก็พลิกกลับเลยค่ะ ท่านคิดว่าถ้าตัวเองตายไปตอนนี้ก็เท่ากับยอมแพ้ และมอบชัยชนะให้ลูกทั้ง4คน ความรู้สึกโกรธก็พุ่งขึ้นมา แต่ไม่ใช่โกรธลูกนะคะ เป็นความโกรธตัวเอง โกรธที่รักคนอื่น จนลืมที่จะรักและปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านตัดสินใจว่าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ท่านบอกกับตัวเองในบันทึกว่า การตายมันง่ายเกินไป การมีชีวิตอยู่โดยไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายหัวใจเราได้อีกต่างหากที่มันยาก
นี่คือการเดินทางทางความรู้สึกที่ทรงพลังมากครับ จากจุดที่ยอมรับคำตัดสินของคนอื่นว่าเป็นกาลกินี สู่การลุกขึ้นมาเป็นผู้กำหนดคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องเงินอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการทวงคืนตัวตน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หลังจากคืนนั้น การกระทำของท่านเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ท่านกลับไปทำความสะอาดบ้านเก่าของตัวเอง ไปปรึกษาทนายความเพื่อจัดการพินัยกรรมที่มีเงื่อนไขชัดเจนและเข้มงวด จากนั้นก็นัดลูกทั้ง4คนไปพบที่ร้านอาหารหรูริมแม่น้ำ
และนี่คือฉากสุดท้ายที่นำไปสู่บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด
ค่ะ วันนั้นคุณแม่พรสวมชุดผ้าไทยที่สวยงามเป็นครั้งแรกในชีวิต ท่านเผชิญหน้ากับลูกๆด้วยความสงบนิ่ง ไม่มีการร้องไห้ฟูมฟาย ไม่มีการต่อว่า แต่เป็นความนิ่งที่ทรงพลังกว่านั้นมาก แล้วท่านก็วางสมุดบัญชีเงินฝาก 30 ล้านบาทลงบนโต๊ะ เล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง และประกาศว่าจะนำเงินส่วนใหญ่ไปจัดตั้งมูลนิธิเลอเทียน ตามชื่อลูกชายที่เสียไป เพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้า ส่วนเงินที่เหลือจะถูกแบ่งให้ตามความกตัญญูไม่ใช่ตามสายเลือด
โห ตอนจบคือเฉียบมากครับ ปิดเกมได้แบบ สะใจแต่ก็เศร้าลึกๆนะครับ แล้วประโยคสุดท้ายที่ท่านทิ้งไว้คืออะไรครับ
ท่านมองหน้าลูกๆทีละคน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หนักแน่นว่า ในเมื่อพวกเธอไม่เห็นว่าแม่เป็นคนมีบุญ ก็อย่าได้หวังจะมาเสวยบุญจากแม่เลย แล้วท่านก็ลุกเดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งให้ลูกทั้งสี่คนนั่งนิ่งอยู่กับความจริงที่พวกเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
เรื่องราวของคุณแม่พลาวนี่เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่สะท้อนปัญหาใหญ่ในสังคมเลยนะครับ ที่บางครั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวมันเปราะบางกว่าเราคิด โดยเฉพาะเมื่อมีปัจจัยเรื่องเงินทอง และสถานะทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ มันท้าทายความคิดดั้งเดิมเรื่องความกตัญญูว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่การให้เงินทอง แต่คือการให้เกียรติ การดูแลเอาใจใส่ในวันที่พ่อแม่อ่อนแอและเปราะบางที่สุด และเรื่องนี้ยังชี้ให้เห็นอีกมุมว่า บางครั้งการที่พ่อแม่ลุกขึ้นมาปกป้องคุณค่าและศักดิ์ศรีของตัวเอง ก็อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่มอบให้กับลูกได้เช่นกัน
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากครับ สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิด ว่าอะไรคือเครื่องวัดคุณค่าที่แท้จริงของคนเรา และบางทีมรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่คนรุ่นหนึ่ง จะส่งต่อให้อีกรุ่น อาจไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจเป็นแบบอย่างของการเห็นคุณค่าในตัวเอง และความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตนเอง แม้ในวันที่รู้สึกว่าไม่เหลือใครเลยก็ตาม